กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับโครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์บ้านเดี่ยวหรูในสังคมมีระดับคลับเฮาส์สไตล์รีสอร์ทติดสวนสวย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เติมเต็มทุกความสุขสำหรับทุกคนในครอบครัว สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับขอนแก่นน่าอยู่นะครับรีวิวบ้านน่าอยู่ในจังหวัดขอนแก่นอยู่กับผมกั๊กวัชรินทร์ทวีโชติครับวันนี้เราอยู่กันที่โครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์ครับโครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูพบนิยามใหม่ของการอยู่อาศัยในสังคมมีระดับ โดยในครั้งนี้นะครับถือว่ามีความพิเศษกว่าทุกครั้งเลยแหละครับเพราะทางโครงการเขามีการเปิดตัวโซนใหม่สุด p r i v a t มาพร้อมกับบ้านซีรีส์ใหม่ครับโดยเน้นคอนเซปต์ให้ความเป็นส่วนตัวแก่ผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก บอกได้เลยว่าปังสุดๆครับ อีกทั้งยังมีบ้านให้เลือกมากถึง 3 แบบ 3 สไตล์ ตอบรับกับทุกการอยู่อาศัย ตรงใจตามความต้องการของทุกท่านอย่างแน่นอน จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ขอนแก่นน่าอยู่จะพาไปชมครับ โครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ บนพื้นที่สีเขียว เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ครบครันทั้งแหล่งช้อปปิ้ง ร้านสะดวกซื้อ ตลาดสด คาเฟ่ ร้านอาหาร ศูนย์การแพทย์ และสถานศึกษาชั้นนำ สะดวกทุกการเดินทาง ทำเลดีติดบายพาส เพียง 8 นาทีถึงถนนมิตรภาพ ใกล้บึงแก่นนคร และ 5 นาทีถึงถนนศรีจันทร์ 39 เชื่อมต่อตัวเมืองสะดวก ห่างจากจังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์เพียงไม่ถึง 1 ชั่วโมง และที่สำคัญที่สุดครับ อยู่ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์โคราชขอนแก่น ถือได้ว่าเป็นโครงการทำเลแห่งอนาคตอย่างแท้จริงครับ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ หายห่วงได้เลย เพราะทางโครงการได้ออกแบบมาภายใต้แนวคิด Smart Security ซึ่งจะทำให้ลูกบ้านรู้สึกอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ด้วย 5 ระบบรักษาความปลอดภัย นั่นคือประตูเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติขนาดใหญ่ ซึ่งใช้ระบบ Pass Card นะครับ ประตูรั้วโครงการที่สูงถึง 3 เมตร CCTV ทั่วทั้งโครงการ ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พร้อมสัญญาณกันขโมยทุกหลัง ตอบโจทย์ความต้องการผู้ที่อยากสร้างครอบครัว และได้อยู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ และสำหรับส่วนกลางของที่นี่นะครับ กั๊กบอกได้เลยว่า private แบบสุดๆ เพราะเป็นคลับเฮาส์สไตล์รีสอร์ทที่เปรียบเสมือนห้องรับแขกที่ 2 มีเครื่องเล่นเด็กเล็กในร่ม ห้องรับรองพร้อมโต๊ะพูลขนาดใหญ่ สระว่ายน้ำเด็ก สนามเด็กเล่น ฟิตเนส ลานปาร์ตี้บนดาดฟ้า กรีนพัตต์กอล์ฟหญ้าเทียม และเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งสำหรับผู้สูงอายุครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ รองรับทุกรูปแบบฟังก์ชันการใช้ชีวิตเลยจริง ๆ ครับ และส่วนนี้นะครับเป็นโซนเปิดใหม่ที่ทางโครงการได้ให้ชื่อว่า Premium Private Zone ซึ่งก็มีความหมายตรงตัวเลยครับ เป็นโซนพื้นที่ที่เน้นความเป็นส่วนตัวให้แก่ผู้อยู่อาศัยเป็นหลักครับ ซึ่งความพิเศษของโซนใหม่นี้นะครับคือเป็นโซนพื้นที่ที่พรีเมียมที่สุดของโครงการ โดยแปลงบ้านที่อยู่ในโซนนี้จะมีเพียงแปลงมุม พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ที่ให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่า และแปลงที่ติดถนนโซนนี้ครับก็จะมีเฉพาะลูกบ้านในโซนนี้ที่ผ่านเข้าออกเท่านั้นทำให้บรรยากาศในโซนนี้จะดูเป็นส่วนตัวมากเลยทีเดียวครับและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้เป็นโซนพื้นที่สีเขียวที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความร่มรื่น ความเย็นสบาย และเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นไปอีกครับเรียกได้ว่าโซนนี้เป็น Premium Private Zone อย่างแท้จริงเลยครับนอกจากนี้ความพิเศษที่โซนนี้มีให้คือทางโครงการเขาเนรมิตบรรยากาศของการอยู่อาศัยใหม่ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่แบบบ้านที่เป็นซีรีส์ใหม่ การตกแต่งสวนออกแนวสไตล์ยุโรป ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการสร้างบรรยากาศที่ดีแบบถาวรในการอยู่อาศัยครับ เรียกได้ว่างานนี้ได้ของใหม่ทั้งหมด แบบไม่ซ้ำใครกันเลยทีเดียว และทั้งหมดที่ว่ามานี้ให้เอกสิทธิ์เพียง 19 ครอบครัวเท่านั้น ถือว่าพิเศษมากๆเลยล่ะครับ ตอนนี้กั๊กก็อยู่ที่ด้านหน้าของบ้านซีรีส์ใหม่แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าทางโครงการได้ออกแบบบ้านตามความต้องการของผู้อยู่อาศัย ซึ่งมีให้เลือกถึง 3 แบบ 3 สไตล์ด้วยกันครับ เป็นการออกแบบภายใต้นิยามบ้านเดี่ยวหรู ดีไซน์ใหม่ Modern Majestic พร้อมออกแบบฟังก์ชันใหม่เพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ของการอยู่อาศัยที่เปลี่ยนไป หากคุณผู้ชมมองดูจากนอกตัวบ้านนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีความหรูหราพรีเมียมอย่างมาก วันนี้ขอนแก่นNaYoo จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกบ้านเดี่ยวแบบแรกที่มาในชื่อโมดิชซึ่งประกอบด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 169 ตารางเมตร สามารถจอดรถได้ 2 คัน พร้อมทางโครงการเขาปูพื้นคอนกรีตสแตมป์มาให้บริเวณที่จอดรถอีกด้วยครับ มาดูที่ชั้น 1 ของบ้านกันนะครับ เปิดมาแล้วก็รู้สึกว้าวมากๆ กับการออกแบบบ้านสไตล์อีสานสมัยใหม่ ที่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นอีสานบ้านเราไว้ครับ แต่ปรับให้ดูเรียบหรูทันสมัย ซึ่งหาดูได้ยากมากแล้วนะครับ ในการรักษาศิลปะพื้นเมืองแบบนี้ครับ ภายในตัวบ้านนะครับ รับรู้ได้ถึงพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง แถมยังสูงโปร่ง อากาศก็เย็นสบายครับ เพราะทางโครงการเขาได้ออกแบบเพื่อให้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ามากที่สุด และฟังก์ชันที่ลงตัวเป็นหลักครับ ยกตัวอย่างวัสดุที่ทางโครงการใช้นะครับ เช่น บานประตูหน้าต่างจะเป็น UPVC ช่วยเก็บเสียง ประหยัดพลังงาน และกันความร้อนจากภายนอกเข้าบ้านได้ครับ มาพร้อมกับนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นเพื่อผู้อยู่อาศัย นั่นก็คือระบบ Eco Airflow ที่จะช่วยในการหมุนเวียนอากาศภายในตัวบ้านทำให้บ้านไม่ร้อนอบอ้าว โดยนำอากาศดีเข้ามาและนำความร้อนออกจากตัวบ้านครับทำให้บ้านเย็นสบาย ซึ่งระบบนี้ทางโครงการได้จดสิทธิบัตรแล้ว มีที่เดียวในขอนแก่นแน่นอน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางโครงการยังได้คัดสรรวัสดุที่มีคุณภาพ ช่วยลดความร้อน เช่น กระจกเขียวตัดแสง อิฐมวลเบา ช่องระบายความร้อนและฉนวนใต้หลังคาครับ และแอบกระซิบบอกด้วยนะครับว่าทางโครงการได้รับรางวัลบ้านติดดาว และบ้านประหยัดพลังงานจากกระทรวงพลังงานถึง 3 ปีครับ เรียกได้ว่าการันตีความมั่นใจบ้านอนุรักษ์พลังงานอย่างแท้จริงครับ ความพิเศษของบ้านซีรีส์ใหม่อีกอย่างนะครับ คือทางโครงการใช้กระเบื้องลายหินอ่อนทำให้บ้านมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับ ถัดจากโซน living area ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันสุดพรีเมียม นั่นคือมุมทำงานวิวสวนแบบ Smart Design ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ในยุค New Normal ครับ โดยขยายพื้นที่รองรับการใช้งานแบบ private working space เก๋ๆ ลูกบ้านที่มีแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กสามารถพกติดตัวไปนั่งคิดงานได้ทุกที่ และสำหรับโซนทานข้าวกว้างมาก รองรับพื้นที่ใช้งานได้ถึง 6 ที่นั่งแบบสบายๆครับ โซนต่อมาครับกักเชื่อว่าน่าจะถูกใจสายที่ชอบทำอาหารอย่างแน่นอนครับ เพราะเขามีครัวไทยแบบปิดภายในบ้านที่เก็บกลิ่นได้เป็นอย่างดี ไม่รบกวนสมาชิกภายในบ้านอย่างแน่นอน นอกจากนั้นนะครับเขายังมีช่องเก็บถังแก๊สนอกบ้าน เพื่อป้องกันแก๊สรั่วอีกด้วยครับ รวมไปถึงมีไฟฉุกเฉินพร้อมกับตู้คุมแผงไฟแยกให้โดยเฉพาะ และระบบเซ็นเซอร์ควบคุมการเปิดปิดไฟที่ทำงานโดยการจับความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต ถ้าหากบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยเน้นความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างดีเยี่ยมครับ อีกทั้งลูกบ้านยังรู้สึกอุ่นใจกับระบบป้องกันไฟดูด ไฟรั่ว ไฟช็อต พร้อมกับระบบ Smart Home Set ที่ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ เราไปต่อกันที่ชั้น 2 ของบ้านโมดิสกันครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อน ตามเลยครับ สำหรับห้อง Master Bedroom นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับว่าห้องมีขนาดกว้างมาก และสามารถจัดสรรพื้นที่ตกแต่งเพิ่มเติม และวางของได้เยอะมากอีกด้วยครับ และที่สำคัญครับเขาออกแบบโซนพิเศษมาเอาใจสาวๆอีกด้วย นั่นก็คือโซน Walk-in Closet ที่เรียกได้ว่าตกแต่งอย่างหรูหรา มีสไตล์พรีเมียมแบบจัดเต็มสุดๆเลยล่ะครับ และส่วนที่เชื่อมกันตรงนี้นะครับก็คือห้องน้ำของห้องนอน Master Bedroom ครับ โดยทางโครงการได้เลือกใช้สุขภัณฑ์จากแบรนด์ชั้นนำที่มีคุณภาพ โถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติ และยังแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อีกด้วยครับ ถัดมาคือมุมจัดสวนในห้องน้ำที่จะทำให้ลูกบ้านได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมานะครับจะเป็นห้องนอนที่ 2 และก็ห้องนอนที่ 3 ครับ จะเห็นได้ว่าห้องมีขนาดกำลังพอดีเลยครับ ห้องนอนทุกห้องจะมีช่องเปิดรับอากาศอย่างน้อย 2 ด้านนะครับ ลูกบ้านสามารถตกแต่งได้ตามสไตล์แล้วก็ความชอบ หรือปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เลยครับ น่ารักแบบนี้น้องๆต้องชอบแน่นอนครับ และสำหรับห้องน้ำกลางของชั้น 2 นะครับ กักบอกได้เลยว่ากว้างมาก และยังแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ นอกจากแบบบ้านโมดิสที่ผมพาไปดูมาแล้วนะครับ โครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์ยังมีแบบบ้านแบบอื่นๆ มากถึง 3 แบบ 3 สไตล์ ซึ่งความพิเศษของแบบบ้านอีก 2 แบบจะเป็นยังไง ขอนแก่นน่าอยู่สัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมไปรับชมอย่างแน่นอนครับ บอกเลยว่าโครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์เขาทำออกมาได้ไม่ผิดหวังเลยจริงๆครับ การันตีได้จากสังคมลูกบ้านที่อยู่อาศัยภายในโครงการครับ พูดไปอาจจะไม่เชื่อ ให้ภาพเล่าเรื่องอาจจะยังไม่พอนะครับ คงต้องลองเข้ามาสัมผัส แล้วจะรู้ว่าที่เห็นทั้งหมดนั้น คือสิ่งที่โครงการตั้งใจสรรสร้างออกแบบมาให้ผู้อยู่อาศัยจริง ๆ ครับ บอกตรงๆเลยครับว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอิจฉาคนขอนแก่นจริง ๆ ครับ ที่มีโครงการบ้านดีๆ แบบนี้มาให้เลือกครับ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้าชมบ้านตัวอย่าง หรืออยากจะมาสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ สามารถเข้าชมได้ทุกวันนะครับ sales gallery เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับ หรือสามารถโทรสอบถามและ add ไลน์ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ พิเศษสุดเฉพาะช่วง presale นะครับ ราคาเริ่มต้น 4.35 ล้าน ลงทะเบียนเยี่ยมชมรับ special package ไปเลยครับ และยังมีของแถม top up เพิ่มอีกสูงสุด 9 รายการครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการเลอนีโอเลี่ยงเมืองศรีจันทร์โครงการบ้านขอนแก่นที่น่าอยู่แบบนี้มากๆนะครับที่ให้โอกาสขอนแก่นน่าอยู่ได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการ โอกาสหน้าขอนแก่นน่าอยู่จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการไหนในขอนแก่น อย่าลืมกดติดตามนะครับทั้งทาง YouTube Facebook และเว็บไซต์ www.nayoo.co ไม่มี M อย่าลืมนะครับหาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่สำหรับวันนี้กั๊กและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ